นี่เป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ นะตอนที่สี่ อันนี้เราประกอบให้เป็น class D นะเอา สามร้อยสิบสอง เค เข้าไป นี่ สามร้อยสิบสอง เค ก็ยังเหมือนเดิม อันนี้ก็ ตอนที่สามอยู่นี้ตอนที่สี่ ก็ก็ดังแล้วนะ ไม่ได้หลอก
เดินลาไปไกลตาละมองออกบนฟ้าละแล้วพาใจ
อันนี้เลย อันนี้มอส
บนฟ้าละแล้วพาใจเศร้า เงียบเหงา ห่างหายจะร้างห่างไกลละกันละลับลาเลิกเส้นเลยนะคำมันสัญญาละเวพาเริ่มเคีย
อันนี้บวกลบห้าสิบห้านะ
ไป
สี่ศูนย์หกศูนย์ สามหนึ่งหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด
แรงลมบนนภาละว่าเอาใส่บนฟ้าและเชือกยงสายขาด
เจ็ดศูนย์ก็ได้ แล้วก็สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ อันนี้ mosfet ทั่วไป
แรงลมบนนภาละว่าเอาใส่บนฟ้าและเชือกยงสาย